สวัสดีค่ะ นี่ ถักหมวกนะ นี่คือหมวก หมวก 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 นี่คือด้าย นี่คือเข็ม นี่คือการถัก อันนี้ไหม ถ้าเกิดสอนต้องตั้งกล้องอีกแบบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ก็จะถักอย่างเงี้ย ถ่ายให้ดูด้วย <laughs> นี่คือลายดอกไม้ อู้ รู้สึกว่ามันจะยาวมากเลยเหมย ตอนนี้กำลังขยาย
เบิกแรงมาก
นะ เดี๋ยววันหลังจะสอนอย่างนี้แหละ ตั้งกล้องอย่างนี้แหละ ถักให้ดูเลยเนาะ อันนี้แค่นี้ อันนี้มีอีกหนึ่งอันนะคะเนี่ย อันนี้ทำเสร็จแล้ว นี่ก็สวย ทัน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  เดี๋ยวจะถักให้ดูนะคะทุกคน ก็คงจะต้องตั้งกล้องอย่างนี้นะ เพราะว่าตั้งอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้สอนอะ เราแค่ถักคุยกันไปเพลินๆ ทำไมโทรศัพท์เราเป็นอย่างนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ